สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP กับดาวโจนส์เช้านะคะ ประจำวันที่ 20 กันยายน 65 เนาะคำเตือนทางช่องไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับดาวโจนส์ VIP ตัวเด่นก็คือ 9 กับ 3 ตัวรองก็คือ 6 กับ 2 90 91 เด้อเริ่ม 91 ด้วยนะ 91 92 93 96 97 30 31 32 35 36 37 39 นะ693 363 392 แล้วก็ 926 นะคะ จับคู่ 92 29 93 39 96 69 62 26 23 32 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์21 กันยา 65 ตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 ตัวรองคือ 8 กับ 1 60 61 62 64 68 69 90 91 93 95 97 269 196 981 291 แล้วก็ 195 นะคะ ก็รูด 9 ทั้งสองแนวทางกันแล้วเลยเนาะแต่อย่าเลยเปลืองตังค์เนาะจับคู่ซื้อเอานะ 6116 6996 6886 9889 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ6 กับ 9 ตรงกัน 2 กับ 3 8 กับ 1 แค่นั้นเองเนาะเลขไม่กี่ตัวเองเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ก็ช่องวุ้นเส้นพารวยเนาะเฮงๆปังๆทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ